สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ นะวันนี้ก็
พอไหมหรือเอามีอีกไหม
พอดีมา
ได้อยู่เนาะ
ช่วยนะพี่เหน่งเนาะนะคะ ไม่รู้พี่เหน่งให้มาช่วยอะไรนะเราก็มาฮะพี่น้องจ้ะ
ขอแรงยูทูบเบอร์นะ FC ขอแรงยูทูบเบอร์
ค่ะได้ค่ะ
พี่แอนพี่เสือแล้วก็เดี๋ยวให้พี่ดี มาช่วยยก
ค่ะ
เป็นยก ตะแคร่
อ๋อยกตะแคร่ค่ะ
ที่อยู่ข้างใน แล้วก็คือตรงเนี้ยเดี๋ยวจะเคลียร์ออก ก็น่าจะวันนี้ก็น่าจะเสร็จ
ค่ะ
เคลียร์ของเคลียร์อะไรออก แต่ว่ามันจะมีชิ้นใหญ่ก็คือเป็นตะแคร่นะครับ ตะแคร่ที่ผมยกไม่ได้
อืม ค่ะ
พี่ดี
ค่ะ
เลยต้องขอแรง
ค่ะ
เพื่อนๆมาช่วยหน่อยไป
อ๋อได้ค่ะไปเดี๋ยวไปดูกัน
เดี๋ยวไปดู นี่นะ FC ก็ขอแรงเพื่อนๆยูทูบเบอร์มาช่วยยกนะฮะ ก็มี
เดินเข้ามาแล้วก็ร่มเย็นเลยเนาะ
บ้าน นะ
วันนี้เหมือนฝนจะตกเลยนะคะนี่
นี่ไงพี่แอน วันนี้ไม่แดดเท่าไหร่เนาะ
จ้ะ
นี่ฮะ
มา
นี่ฮะ
โอ้แคร่แคร่แคร่
แคร่ไม้
โอ้แคร่ไม้
แค่ไม้ ลอง
1.5 คูณ 2 เมตร
อ่ะอ่ะเสื้อละ
เดี๋ยวลองดู จะยกไหวไหม
อันนี้เราแพนจะย้ายไปไหน
หนึ่งสองสาม
ได้อยู่เบาอยู่แล้วเบาอยู่
โอ้ได้อยู่สิ
สี่คนได้อยู่
อืม
อ๋อ
เดี๋ยวรอพี่ดีด้วย
อ๋อเราพี่ดีคนหนึ่ง
เราพี่ดีเป็นสี่ไง
พี่ดีคนหนึ่ง
อันนี้จะย้ายไปทางไหนฮะ
อืม
เอาไปไว้หน้าครัวครับ
อืมน่ากลัว
ไว้หน้าครัว
หน้าครัว
ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ช่วงเรายกไปเราก็ กลับ
หืม
แบบนี้เพราะมันจะออก
จากนี้ อ๋อ
อ๋อตะแคง
หรือว่าจะออกประตูใหญ่
หรือว่าจะออกประตูใหญ่ก็ได้นะ
ประตูใหญ่จะได้ไม่ต้องกลับ
หรือว่าประตูใหญ่ก็ได้
อืม
อืม
ออกไปทางนู้นเนาะ
ใช่ค่ะออกประตูใหญ่
พอดีเลยแล้วก็ คนข้างหน้าก็นี่ก็ได้อย่างนี้นี่ไปอย่างนี้ก็ได้
อืม
อ๋อได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวพี่ดีมาช่วย เดี๋ยวเราพี่ดีแป๊บนึง
Stop โอเค เราจะออกประตูนี้นะคะ
เอาไปนี่เราก็เก็บโต๊ะอีกรอบ
เออ เห็นไหมนี่กว้างเลย เออ ไป
มันจะได้ balance
ฮะ
มันจะได้ balance ได้อยู่ใช่
ไม่บอก
ข้างหลังจะหนัก ยัง หนึ่งสอง
โอ้ยเบา
โอ้ ยจิ๊บจิ๊บโอ้มือเดียวได้เลยสบายเลย
เขาได้
เดี๋ยวนะ
ค่อยๆนะระวังสะดุดนะ
ค่อย เราต้องโค้งอย่างนี้เพราะว่า
โอ้โค้ง
มัน
ตี
โอ้
มีเสา
โค้งตีโค้
ตีโค้งตีโค้ง
ตีโค้งตีโค้ง
โค้ง 180
ตีโค้ง
ตีโค้ง
องศา
ตีโค้ง 180 องศา
โชว์กล้องหน่อย
ไปทักทายกล้องก่อนบ๊ายบาย
เออ
ไปแล้วนะ
เดี๋ยวเราจะหันกล้องไปด้วยเดี๋ยว
เดี๋ยวเรา stop แป๊บนึง
หยุด เราจะเอากล้องหันมานี้
เราก็ไม่ เพราะว่า
เราต้องสร้างภาพด้วยนะเราเป็นยูทูบเบอร์นะ
เอ อ อ่ะ
กินกันตะเลยแต่เอง
ฮะ
กันตะเลยมันก็ยังกันเอง
เออ เอา เอออาการตัวเลยกันตัวเลยเดี๋ยวมันจะงอน
กันตะเลยกันตะเลย ถือไปเลยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว
เดี๋ยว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 เลย
แป๊บนึงแป๊บนึง
รู้สึกว่าหัวเราจะชนมะม่วง
อ้าวนะครับเพราะว่าYouTube ต้องสร้างภาพด้วยนะฮะอ่ะไป
ไปครัวพอดีเลย
<laughs>
ไม่หนักไม่หนัก
ไม่หนักไม่หนัก
เบาๆ
หนึ่งมือได้
นิดเดียวก็ได้ แต่ไม่ขึ้นนิดเดียวไม่ขึ้น
<laughs>
บอกว่านิ้วเดียวนี่มันบอกค้างนะ
เดี๋ยวไปไว้ที่ครัวเนี่ยคือ โอ้พี่แอนนี่แข็งแรง
ก็นั่งทานข้าวตอนเย็นสบายเลยนะเนี่ยเนาะ
ตั้งแต่วันแรกที่เห็นพี่แอนมา
เผื่อช่างเผื่อเพื่อนของดี
อยู่ที่ บ้านลุงพล
เออ
มา
กกอก
อ่า
เพื่อนนางรำมา
วันเนี้ย
อ่า
แข็งแรง สุดยอดเลย ทำได้ทุกอย่างแข็งแรงมากพี่แอน
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไว้ข้างล่างเลย
ขึ้นข้างบนเลย
ขึ้นขบวนเลย
ยกหน้าห้องพี่ดีเลยเผื่อนางรำมาจะได้นั่ง
หันไปยังไง
นี่ค่ะ
โอเค
เออ
เหมาะเลยข้างใน
โอ้โ
โอ้พอดีเลย
เสือ
ห
พอดีเลย
เหมาะเลย
พอดีแล้วพอดีแล้ว
พอดีเลย
พักก่อน
ไม่เราทำให้ดูมานั่งเล่น
<laughs> อ๋อ
นี่
เออ
พอดีเลย
เดี๋ยวนะ
นางรำมากินตับบักหุ่งกัน
อืม
แข็งแรงนะเนี่ยแค่นี้นะ
แข็งแรงไม้อย่างดีเลย
เห็นไหม นี่
เนี่ยค่ะเรียบร้อยแล้ว
โอ้
เสียงฟ้าร้อง
ขอบคุณนะครับ
จ้ะ เนี่ยขอบคุณเจ้าภาพงานเนาะ
มีอันนึงไหวไหม
ฮะ
เดี๋ยวพี่เสือจะลองนั่งไหม
ตู้ ไหวไหมไหวไหม
อ่ะโอ้เสือเสือเสือ
อันนี้เสือนั่ง
นี่ไง
เออ
ชิวๆสบายๆยามเย็น
ใช่อุ้ยยงป้ายบ้านพอดีเลยบ้านสวนผัก
นี่ป้ายสวนผัก
อ๋อเนี่ย
ใช่
อีกอันนึง ตู้
<laughs> ตู้จากไหน
ปะ
ไป
ไปไหน
ตู้ที่เดิมนั่นแหละ
อ๋อนี่ต้องอาศัยแรงผู้ชายมาเสริมแล้ว
ต้อง 3-4 คน
เออเดี๋ยวไปเรียกมาได้
เพื่อนว่างปะ
เอาให้มาได้อยู่
ว่างถูกไหม ต้องประมาณ5-6 คน
มาพี่ดีมาพี่ดี
ไหนลองดูซิ
มา
ลองดู
ลองดู3 คน
หนัก
อุ้ยหนักมากเลย
มันจ้องมันจ้อง เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวลองดู
อันนี้ต้องอาศัยแรงผู้ชายมาเสริมแล้ว
ต้อง 3-4 คน
เออเดี๋ยวไปเรียกมาได้
เพื่อนว่างปะ
เอาให้มาได้อยู่
ว่างถูกไหม ต้องประมาณ5-6 คน
ก็ต้องสี่คนสี่มุมแล้ว
ลองดู4 คนนี้ โอ้
นี่
ได้อยู่
สี่คนได้อยู่สี่คนได้
สี่คนได้
อ่ะ
ยกแล้วก็วางไม่ถึงแล้วก็วาง
โอเคเดี๋ยวมันจะยก
อืม
อ่ะเดี๋ยวเราไปทีละนิดละนิดก่อน
เราไปวางไว้ที่หน้าประตู
เออที่อะไรนะ
หน้าประตูนี่
อ๋อได้ยินแต่ที่ประตู
มันไม่มีที่จับนะ
เดี๋ยว มันไม่มีที่จับมันต้องไปมันต้องจับข้างล่างเลย
เออ
นี่เหรอเออ
จับตรงนี้แหละ
เอา
ฮะ
ใครจับช่วยขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
เฮ้ ย ไปไป
ระวังขาระวังขามันเดินลำบาก
เดี๋ยวเอาไป
ที่มายกข้างล่าง
ตั้งกล้องก่อน วันนี้มีชาวบ้านจากบ้านอะไร
ยกข้างล่างเหรอ อ๋อ
ใช่มันต้องยกข้างล่าง
ไม่รู้มารำแก้บน
เออยกข้างล่างมันถึงจะ
มันไม่รู้ว่าสรศรีหรือห้วยน้ำเที่ยงนะฮะ เฮ้ยของเกิดกระเด้าเกิดชบเฮ้ย
ฮะ เน้นบ่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจูนอ้อย
เออ
เดี๋ยว
เอาข้างล่างดีกว่า
โอ้
เอาข้างล่างเนาะ
จะไปสบาย
อ๋อร้อนแล้วร้อนแล้ว
อ๋อจับข้างล่างเหรอ
เราต้องแบกข้างล่างเลยนะ
น่าจะแพงนะเนี่ย
โอ้ยแพงอยู่นี่
อลูมิเนียมสแตนเลส
2 ปีแล้วยังไม่เก่า
เท่าไหร่นี่พี่
10,000 กว่าบาท
โอ้เสือ
แต่ว่ามันดีตรงที่มันไม่เก่าเลย
ใช่เนี่ยถ้าเช็ดขัดก็
อ่ะ จะได้
เอี่ยมเลย
อ่ะยกก่อนยกก่อน
เราไม่มีที่จับอ่ะ
เออ
ไม่เราจะได้ซ้อนไง
อ๋อ
ซ้อนก่อนอ่ะ
เออต้องยกก่อน
อย่าปล่อยเด้ออย่าปล่อยเด้อ
ไม่ไป
เออ
เอาไป
เอาไปโอ้ยเบาๆอยู่
ข้างล่างมันจะไม่ค่อยหนักเท่าไหร่
ได้
เอาพี่เนมมาเสือ
ไป
เดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ
เทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มาโทพร้อมนอบพำกันทานเอ่ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใจออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา
ยกที่ซิงค์นะคะ
นี่เป็นล้างจาน
ล้างจานมานะคะพอดีเครื่องไอแดน ร้อนนะคะก็เลยไม่ได้ถ่ายช็อต นะที่ยกมาเนาะ ก็ไปดูในช่องพี่เด่งนะคะแล้วก็ช่องเสือพาไปได้นะคะ
อ๋อเครื่องร้อนเหรอ
<laughs> เครื่องร้อนเลยไม่ได้ถ่ายช็อต
ผมก็ว่าที่ทำไม
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ
<laughs> อ่ะนี่นะคะ FC พี่เหน่งเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ